ต่อกันที่จังหวัดยะลานะครับที่ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้สมาชิกกลุ่มได้มาช่วยกันบรรจุสิ่งของอุปโภคบริโภคที่ได้รับการสนับสนุนจากนายธีรชัยรัตนกมลพรผู้ก่อตั้งบริษัท ดิสโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชนนายธกรรัตนกมลพรและครอบครัวนายแพทย์ชัยวัฒน์แพทย์หญิงสุรังคณานายเตชะทัศน์และนางสาวภัทราเตชะไพฑูรย์และนายปกรณ์พึ่งเนตรรวมถึงสำนักข่าวอิสราสำนักข่าวเนชั่นทีวีสถานทูตสหรัฐอเมริกาจากนั้นได้มีการลงพื้นที่ไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบล ตะลูตะลูโบะตำบลปะกะฮารังอำเภอเมืองบ้านลอแตกอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีและบ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านบ่อเตยตำบลปากบางหมู่สี่เกาะสามบ้านแม่ทีตำบลลำไพอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครับ
โดยพบว่าชาวบ้านหมู่สี่เกาะสามบ้านแมทีนะคะตำบลลำไพรอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างริมถนนทางเข้าหมู่บ้านเนื่องจากอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเมื่อเกิดน้ำท่วมและเจ็บป่วยกลางคืนต้องนั่งเรือออกมาอย่างยากลำบากเพราะไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างตามถนนนายาดาริยาสนิวีชาวบ้านบ่อเตยกล่าวว่าที่บ้านอาศัยอยู่นะคะด้วยกันสิบกว่าคนหุงข้าวครั้งละสองลิตรกินกันตามมีตามเกิดน้ำท่วมไปไหนไม่ได้ออกไปกรีดยางก็ไม่ได้เดือดร้อนมากว่าสี่เดือนแล้วตอนนี้ถุงยางชีพสำคัญมากส่วนที่มีข่าวว่าน้ำจะมาอีกระลอกก็ได้แต่ทำใจและยอมรับสภาพค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดปัตตานีรายหนึ่งบอกว่าบางบ้านยังไม่ได้รับถุงยังชีพนะครับเพราะหน่วยงานภาครัฐอ้างว่าติดกับระเบียบราชการให้เฉพาะบ้านที่ถูกเข้าท่วมบ้านเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วลำบากและเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านอยากให้ภาครัฐแจกจ่ายถุงยังชีพให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนทุกครัวเรือนที่ประสบภัยครับ